ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมพาออกไปนาครับ เดินทางตามถนนดอนเขียง วาริชภูมิ ไปนา บ้านอยู่ฟ้า บ้านสวนอยู่ฟ้า นายูโรครับ ครับ ไปเลยครับ คือถนนดอนเขียง วาริชภูมิครับ ได้เข้ามาเบิ่งนาครับ ตอนเช้าฝนตก เบิ่งน้ำเบิ่งใน นำไฮ่นาเฮาครับ เทื่อมันรั่วมันซึมออกไป เฮาก็มาดูแลทุกมื้อทุกวันนะครับ คือทางมานาครับ พี่น้องไปนำกัน แสงสีทอง ฟ้าขึ้นมายามมื้อเช้า นี่ก็เลี้ยวขวาครับ เข้าไปบ้านสวนอยู่ฟ้าครับ นายูโร ก่อนสิเข้าบ้านนาเตียงครับ นี่คือทางเข้ามาครับผม ข้าวก็งาม เขียวชอุ่มพี่น้องเอ้ย กำลังดีครับ ข้าวนาหว่านครับ ข้าวนาปี ส่วนมากก็นาหว่านก็ 80% แล้วพี่น้อง นาดำก็ 20% บ่หลายครับ เขาเจ้าก็ทำธุรกิจอย่างอื่น หว่านแล้วก็แล้วไป มันลดง่ายครับ ก็ง่ายเป็นช่วงจังหวะของเวลาทำครับ ประมาณนี้พี่น้อง พาเข้ามาเบิ่งบ้านสวนอยู่ฟ้าครับ นายูโร ครับ ก็มานาก็มีแนวมาเบิ่งดูแลหลายๆอย่างอยู่ครับ ลองปองแปง ผักอีตู่ ตะขอกตะไคร้ ดอกแคพร้อมครับ มีก็เก็บก็ซอยเอา ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มาฮอดแล้วครับ ฮอดนาแล้ว ภาพรวมก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาชมมาเบิ่ง ตะไคร้ก็กำลังขึ้นครับ แม่กี้เพิ่นปลูกใหม่ก็กำลังขึ้นครับ ล้อมรอบไปเลยครับ รอบไป อ้อมไป ตามนี่ละ ตามวิธีปลูกก็ปลูกไปตามนั้นพี่น้อง ครับ นี่ตะไคร้ซุมปลูกก่อนครับ ใกล้สิออกตลาดได้แล้วครับ เริ่มสิออกได้แล้ว นี่ก็ปลูกเสริมครับ ซุมเอาออกก่อน เบิดแล้วก็ต้องเอาลงใหม่ครับ กำลังงาม กำลังขึ้นอีกครับ รุ่นใหม่ขึ้นมาอีก นี่คือตะไคร้ครับ พี่น้อง ก็มีประมาณนี้ครับ ผมก็ได้ปลูกไผ่เลี้ยงไว้ครับ ต้นสองต้นครับ ประมาณนี้ ยังทันได้ใหญ่ เพิ่งเอาลงครับปีนี้ ครับ ก็ประมาณนี้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาชม ผมเสน แสนโคตรครับ ขอสวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีครับ